นายภูลพานิชพิบูลนักวิเคราะห์ประจำห้องค้าเงินธนาคารกรุงไทยเปิดเผยนะคะว่าค่าเงินบาทที่เปิดเช้านี้ในระดับ สามสิบสองบาทเก้าสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าในรอบ หนึ่งปี หก เดือนค่ะนับตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเงินบาททยอยแข็งค่าขึ้นทะลุโซนแนวรับ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ไปแล้วหลังราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเนื่องโดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ยังคงรุนแรงอยู่ แน่นอนว่าเมื่อค่าเงินบาทแข็งค่า มันก็จะไปกระทบต่อภาคการส่งออกและภาคการท่องเที่ยวที่เป็นเครื่องยนต์หลักเศรษฐกิจไทยในตอนนี้ด้วยนะคะภาคการส่งออกนายเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทเปิดเผยนะคะว่าจะกระทบต่อการส่งออกสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ส่งออกสินค้าไปอยู่แล้วในขั้นตอนของการเรียกชำระค่าสินค้าพอเสร็จสิ้นขั้นตอนการแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทคนที่ส่งออกเขาจะได้เงินลดลงค่ะเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นแทนที่จะมีกำไรก็อาจจะได้กำไรน้อยลงหรือที่แย่ที่สุดก็คือไม่ได้กำไรจากการค้าขายเลยและสองคือกลุ่มที่อยู่การเจรจาขายสินค้าอาจจะต้องปรับราคาขายใหม่เมื่อมีการปรับราคาขึ้นลูกค้าก็อาจจะไม่ยอมให้ส่งสินค้าออกดังนั้นเราก็จะมีความยากลำบากมากขึ้นในการค้าขายขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศลดลงเพราะว่าสินค้าไทยก็จะมีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นอีกเพราะว่าซื้อสินค้าจากประเทศอื่นก็สามารถที่จะทดแทนได้ค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากภาคการส่งออกแล้วนะคะภาคการท่องเที่ยวเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในไทยก็แลกเงินได้น้อยกว่าเดิมนะคะก็ทำให้ต้องจ่ายสูงขึ้นเมื่อเข้ามาท่องเที่ยวในไทยก็อาจจะเปลี่ยนใจค่ะไปท่องเที่ยวที่ประเทศอื่นแทนนะคะทางด้านนายวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์อาหารแปรรูปและอาหารแห่งอนาคตหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็บอกว่าในฐานะกลุ่มอาหารแปรรูปเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบในประเทศผลิตเพื่อส่งออกซึ่งค่าเงินบาทที่มีการเคลื่อนไหวขึ้นลงผันผวนเร็วอย่างนี้นะมันกำลังก่อเกิดปัญหาต่อการเจรจาขายสินค้าเพื่อส่งออกในล็อตใหม่ๆที่กำลังมีคำสั่งซื้อในช่วงก่อนเข้าเทศกาลปีใหม่เพื่อที่จะส่งมอบปลายปีแล้วก็ต้นปีถัดไปซึ่งค่าเงินบาทผันผวนแล้วก็แข็งค่าเร็วก็จะทำให้เกิดสองเหตุการณ์ขึ้นกับผู้ประกอบการนะคะระหว่างชะลอการขายเพราะว่าต้องแบกรับภาวะเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนจากเงินบาทที่ผันผวนเร็วหรืออาจจะต้องขายแม้ว่าจะเสี่ยงขาดทุนก็ตามค่ะเพราะว่าต้องมีการระบายสต็อกแล้วก็ให้มีเงินหมุนเวียนในการทำธุรกิจค่ะ ทางด้านนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็บอกว่าในวันนี้นะคะทางหอการค้าก็จะมีการแถลงข่าวค่ะถึงความคิดเห็นนะคะไปยัง กระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่าเงินบาทให้อยู่ในระดับที่ภาคธุรกิจไทยเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้ ซึ่งก็มีตัวแทนจากอุตสาหกรรมต่างๆที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะภาคการเกษตรและก็การค้าส่งออกค่ะ นอกจากนี้ทางหอการค้าก็บอกด้วยว่าจะทำข้อเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสมุดปกขาวนะคะของกกร.ค่ะ ยื่นต่อนายกรัฐมนตรี ทั้งเรื่องของช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี การแก้ไขปัญหาหนี้ การแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ค่าเงินบาท มาตรการช่วยเหลือต่างๆ แล้วก็โดยจะนำเสนอรัฐบาลนำระบบดิจิทัลนั้นมาใช้เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยค่ะ